สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ราคาทองล่าสุด ผันผวนหนัก ปรับ สิบแปด ครั้งแล้ว สำหรับราคาทองคำ เปิดตลาดประจำวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดตลาดปรับลง ห้าร้อยห้าสิบ บาท ในครั้งที่หนึ่ง ต่อมามีการปรับขึ้นลงรวมแล้ว สิบแปด ครั้ง โดยทองรูปพรรณขายออกบาทละ ห้าหมื่นสามร้อย ตามข้อมูลจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบแปด นาที ราคาทองคำวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทองคำแท่ง รับซื้อบาทละ สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท ขายออกบาทละ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ราคาทองรูปพรรณ ขายออกบาทละ ห้าหมื่นสามร้อย บาท
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ